ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้มาลุยกันต่ออ่านแต่ตอน ไอ้กี้ กี้นี่กี้ไอ้กี้กี้เปรตๆนี่ แต่ตอนขึ้นไปไหว้บนบ่อครับ เมื่อวานไม่เด็ดนะครับเมื่อวาน เมื่อวานอ่า มาต้องคนกว่าแดง ไม่เด็ดไม่เด็ด วันนี้วิ่งวิ่งกันเดียวครับวันนี้ กว่าแดงทำไม่ได้อ่านแบบนี้ ต้องต้องวิ่งกันเดียวครับวัน กว่าแดงสั้นมัดเลยแหละว่า มันลื่นครับลื่นแต่บอกบอกว่า ฝนมันตกหมากเลยก็เราตอนไอ้นี้ตอนไอ้กี้นี่ไปไว้บนโบครับ ซึ่งเดี๋ยวบนโบดินเหนียวไป ลื่นกว่าป้าแกได้บอล <laughs> บอกแล้วว่าอ่านี่ประสบการณ์ตุ่มไว้กันลั่งก่อน ใจต้องมาก่อนครับ ประสบการณ์ก็ช่วยได้ไม่ได้อ่านปะนี้ ช่วยได้ไม่หมาประสบการณ์ ใจสำคัญว่า ไอ้อ่านแบบลื่นๆแบบนี้นะครับขึ้นบ่อ ขึ้นบ่อทางลื่นๆนี่ ใจใจต้องมาก่อนครับ ถ้าใจไม่ดีทำไม่ได้ถ้าใจใจไม่ดีนะ ขึ้นได้ทั้งไหนก็เสถึงนั้นครับ อย่าไปดิ้นหมาก <coughs> ผมก็เที่ยวกันนะไม่ใช่ไม่เที่ยวแต่ว่า ไม่ได้ทำปลื้อครับ <coughs> ถ้าเราจอดเราก็ไม่ได้เลย เราว่าบางที่ทีนี้เราลำบากแล้วบางที่บางทีเปื่อนก็ลำบากกว่าเราเลยครับ บางแห่งเปื่อนก็ยังลำบากกว่าเราเลย โอ้ยดิ้นรอแหละแล้วครับดิ้นรอ <laughs> ขึ้นไม่ได้ อย่างลื่นนักเลย อย่างลื่นนักเลยครับลื่นนักเลย ถอยลงก่อน ต้องถอยแท้ดีๆ นั่นน่ะขึ้นยังไงอ่ะดูแต่พี่น้อง <laughs> ไม่บาจริงทำไม่ได้นะครับ ต้องบาจริงๆเราทำได้ใจต้องมาก่อน <laughs> เห็นไหม เตือนอย่าคิดว่าผมไม่เที่ยวนะ ผมก็เที่ยวไม่แปรเตือนนะเดี๋ยว แต่ผมก็ไม่รู้ทำปลื้อครับมันต้องทำ ยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ ไอ้ด้วยไปกูต้องมาครูตั้งก่อนครับ นี่ผมต้องแก้ปัญหาเราไว้ที่ตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้นะจะกองก็พี่เดี๋ยวเราอีกมาตีตรงนี้ก่อนได้มั้ง โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วไปแล้วรีดแล้วรีดแล้ว เดี๋ยวมันนี่ลงในกู้นู้นอะ จ้ามยับไปลงในกู้นู้นก็เดี๋ยว เดินไหมเดินไหม มันนี่รัดลงไปในนั้นเร็วก็เดี๋ยว บันไลแล้วไอ้เจ้า <laughs> จับลงกู้เหยียดปลอม อันนี้แต่แรกนะจับแตกลงไปในนู่นเลยแล้วกันเป็นกู้นะครับนี่เนี่ยป้านี่เป็นกู้นะ นี่ อันเป็นกู้พี่แล้วเนี่ย จับแตกลงไปแล้วพี่น้อง ต้องไปกู้มากรูดตั้งคน มันทำไม่ได้ ถ้าเราเป่าตรงนี้อ่ะ ถ้าเราเป่าหัวไปนู่น ตีตรงนั้นเดี๋ยวก็ตัวตั้งอก ได้ไหมอ่ะ อันนี้ตรงนั้นนะ ก็ให้ไปโกดแตงไหมเอาตรงนี้ เราได้ทำเด็กกับรถตรงนั้นกันเลย ก็เดี๋ยวจอดกัน ผมตัดสินใจแล้วตีตรงนี้ครับ ผมก็บนนู้นเราอย่างขึ้นไม่ได้ ตีแล้วครับพี่น้องถึงนู้นขึ้นไม่ได้ก็เตียงนี้ก่อน ไว้รถเต้ไปกูมาแตงเนาะถึงนี้ ไม่ได้ทำเปลือ เราขึ้นไม่ได้ก็อย่าไปประมาทกับเวลาปลาดประสบการณ์ก็ช่วยไม่ได้ โรนี่มันขึ้นได้ไม่ได้พี่น้อง งาน ต้องอ่านเกมเอาเอง อย่าตาเด็กครับ อ่านเกมกัน ต่อยลังไหนเราคิดก็ไม่ปลื้อครับ คลิปผมนี่ผมไม่ใช่ว่ามาแต่ต้นมาแต่แนะนำนะครับให้เล่กันเอาเองเดี๋ยวก็ ไปเปรียบเทียบกับน่านน่านของตัวเองเลยว่าเออเหมือนกันไหมแบบนี้ กันปลื้อทำแบบนี้ ผมไม่เคยร้อนนะครับแต่มัน แต่ว่าแนะนำแนะนำได้ เราต้องพิจารณาเองนะเราบางทีบางบางแห่งแกมันเหมือนกันนะพี่น้องนะผมบอกว่าในคลิปกับความเป็นจริงกันแกมันเหมือนกัน บางทีจะเล่นในคลิปเบอร์ท่านว่าเออเอ็นของผมขึ้นได้ก็คือต้องก็ขึ้นไม่ได้นานมันไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับบางทีอันพ่อบอกไว้ เมื่อเราเลยคลิปเปือนนั่นเราว่าเออบางทีเรานึกว่ามันหายพอไปตาจริงๆมันไม่แก่หายนะครับ พอในคลิปเปือนก็นี่ เนี่ยคลิปมันมันกับความเป็นจริงมันก็ละแบบกัน มันของผมเนียนไหมก็ไอ้ตอนดินขึ้นกวนกวนตกปานนี้ บางคนว่าเออไอ้นี่จ้าเล่หน้าดินแล้วไม่ลื่นมาเล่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  เอาดิบโลมากัน ตาเต้นเขาก็เต้นเอามาเลย ผมไม่ผมไม่นั่นอยู่เรื่องเรื่องแต่ก็มันนี่ เราไม่ได้ออกกันเลย ใครเขาว่ากันมานะ ผมก็ไม่ได้เก่งแต่ถ้าท่านเขา เขาว่าผมก็มาเลยแต่การบันนี้ ผมก็ประสบการณ์อย่างน้อย ถ้าท่านว่าท่านประสบการณ์มากกว่าท่านกลับมาไล่มี ก็ท่านเอารถมาลงเลย มันมันไม่เกี่ยวหรอกกับว่ากับเป็นกับผลกับลัง ผมมาพบเตลื่นๆแบบนี้มันก็เหมือนกันไหม ควายปัดจะเดือนต่างปี นี่ตอนลักยาวเลยทีนี้ ไม่รู้หรอกเครื่องก็อยู่บางไม้กันลังเนาะ <coughs> อย่าพบว่าดูอย่าตัวลังก่อนครับอย่าก่อนเลย เวลาไปตีร้านตัวเดียว เอาครับใครเขาว่ากันมา แต่กว่าแดงไม่มาแล้ว กว่าแดงน่ารับ <laughs> กว่าแดงรับแล้ว <laughs> นี่โตไปก็ไม่มาแล้วกว่าแดง เนี่ยอียา เละถูกเอง นะคุณ เหลือกตีตีเอาเองตีได้ตั้งปีครับตี แต่ถ้าขึ้นก็บึนนู้ไม่ได้ก็เราต้องตีกันหลัง ต่อยลังกาไปว่าตัวเดียว แน่นอนว่า ตอนตรงนี้ได้แต่เดี๋ยวไปตอนที่จองเก็บมาลากาแล้วครับ แต่จองเก็บมาลากาเราป้าไปตาจินเลยครับ ไอ้นู่นตุกออกไปตาจินเลย แต่ก็บอกว่าตอนในกี่เล่นนั้นออกไม่เลยก็ รถไปเอาอินจากบ่อครับเอาอินจากบ่อจากบ่อถึงจะน้อมเอามาได้ลบ ก็ทีหลังเขาจะพารถบดมา งานนี้ถ้าวิ่งร่องกันนั้นร้อยครับ แต่พอวิ่งกันเดี๋ยวมันเสียเวลาไปแล้วคิด แต่ปัญหาก็ไม่ไกลมาเนี่ย มันลื่น ลื่นกันลำบากกันไม่ไกลมา กว่าแดงไม่มาแล้ว เพราะเราเนี้ยกันลื่นมาไม่ได้ครับ <coughs> บอกกันลื่นก็วิ่งอินมามาตีอย่างนี้เรียกเลยว่า กันลื่นนะนะ แต่จริงงานนี้มันต้องป้มกับกว่าแดง คืออันนี้เป็นหน้านกปากนะครับต้องรวมด้วยช่วยกัน เพื่อบอลงบอลงบอลง <laughs> อันนี้ก็เป็นหน้านกปากนะไม่ใช่ได้ไม่ใช่ได้เบี้ยแต่ว่า มันต้องรวมด้วยช่วยกันเรามาวิ่งกันแล้ว แต่ปีกว่าเด็กเราปีกว่าเด็กเราไม่ไม่รู้มาเลยครับลาบ <laughs> ลื่นลื่นลื่นเลยกว่าการดันเม็ด คือถ้าคนตกนักกันขึ้นได้ครับเดี๋ยวบอกว่ามันแรงแล้วมันดินต่ำตาเนี้ยมันพอดินต่ำตาเนี้ยแล้วมันเม็ดนิดแล้วครับมันลื่น แต่ถ้าคนอย่างตกง่ายมันขึ้นได้บายๆ เดี๋ยวร่องเดี๋ยวร่องไงเลยร่องเดี๋ยวพ่อครับ เพราะถ้าว่าราบเดี๋ยวได้เดี๋ยวมันยาวเราต่อเดี๋ยว เนี่ยตู้คุยกับพี่ตาแดงเลยก็เดี๋ยวแกว่าตีกันหลังตรงนี้ โอ้แต่เดี๋ยวเรามาที่นี่เดี๋ยวเดียวแล้ว ซึ่งเดี๋ยวตุกออกไปนู่นเลยจังหวะ ตุกออกไปตาจีน เดี๋ยวมาตอนวันนี้มันเรียกกล้อง ก็ออกไปตาจีนเลย เนี่ยผมติดตรงนี้เลยเหรอ เทตรงนี้ไปเลย ถึงบอกว่าอันนี้ออกเม็ดไปตาจีนเม็ดก็เดี๋ยวเราลบไปเลยนี่เดี๋ยวบอกกับ ก็อีประตูไม่พอใจกับเรื่องของเขา ผมก็ไม่รู้ทำด้วยว่าสักเกตั้งมันนั่นกับผมต้องทำปนัน แต่มันเหนื่อยเลย <laughs> บ้าบ้าผีลื่นๆครับ เออ ไอ้นู้นไอ้นี้ เดี๋ยวตัวเอง นะ เล่นเองเงยเองเลยล่ะปุ๊บ โอ้ยับเก่งยับเก่งพี่น้องยับเก่ง ก็มันติดอยู่ตัดไร เดี๋ยวว่าหงอยกว่าดำกับไม่ติดเลือน แหละติดอยู่นั่นนะ กลางๆกันผมไม่เอาลงก่อนเพราะว่ายังไปตอนกี้เล่นเลยครับ กลางๆกันติไม่กู้จนเพราะยังไปตอนกี้เล่นเลยถึงไง เราอุดแต่กับอุดดูรัวไว้ก่อน ไอ้กลางๆกัน พอเราไปได้กี้เล่นนั้นมันจะ หนับปูนมันออกอ่าไม่ออกเลย มันออกแต่กลางใต้มันจะไม่ออกกลางๆเราอุดไว้แล้ว ไปกู้ทีเดียวต่อเด็ดนั่นกับไก่กลางๆมันติดอยู่นิดนึง กลางๆกรอบดำมัน ก็อุดไว้ก่อนแล้วเพราะว่ากี้เล่นก็ยังไม่ได้ตี เล่ไอ้ตาแต่โรบิน โอเคครับคลิปนี้ตาลังยาวแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ